สวัสดีครับ ดูดวงการเงินราศีมีนประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดวงการเงินของชาวราศีมีนในเดือนกันยายนนี้นะครับ การเงินนี่ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงต้นเดือนนะครับ คุณจะต้องใช้จ่ายอย่างค่อนข้างประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ เพราะช่วงกลางเดือนเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่คุณจะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ จนอาจทำให้การเงินของคุณมีปัญหาได้นะครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะมีคนคอยจะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วทางด้านการเงินนะครับ และช่วงปลายเดือนน่ะอาจมีลาภลอยก้อนโตเข้ามาด้วยนะครับ จากคนใกล้ตัวหรือคนใกล้ชิดของคุณนะครับ ต่อไปดวงการงานนะครับ ราศีมีนเดือนกันยายนนะ การงานสำหรับเดือนนี้นะครับ เดือนนี้บางท่านบางคนคงอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายสายงานหรือว่าอยากจะไปทำงานอย่างอื่นนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีปัญหากับหัวหน้างาน หรือไม่ก็ลูกพี่ในที่ทำงาน ทำให้คุณคิดอยากจะลาออกนะครับ แต่ถ้าคุณคิดจะลาออกเนี่ย คุณจะต้องมีงานที่แห่งใหม่ที่รองรับนะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่แล้ว ขอแค่คุณปรึกษาใครบางคนที่คุณรู้จัก คุยกับเขาได้นะครับ สำหรับตรงนี้นะ เขาจะชี้ช่องทางให้คุณได้ ว่าคุณจะต้องไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่กับใครและสถานที่ที่ใหม่ที่คุณจะไปอยู่เนี่ยมันดีกว่าที่เก่าเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเดือนนี้นะสำหรับบางท่านเนี่ยที่คิดจะย้ายงานนะ ต้องปรึกษาใครบางคนก่อนนะครับ เป็นคนที่คุณนับถือด้วย นะ และเขาจะชี้ช่อง ในการย้ายให้นะครับ การย้ายครั้งนี้มันจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะได้งานใหม่ และตำแหน่งใหม่ที่ดีขึ้นมากๆด้วยนะครับ เงินเดือนก็จะสูงกว่าที่เก่า ด้วยนะ ต่อไปความรักนะครับ ความรักสำหรับคนโสดนะ คนโสดเดือนนี้คุณอาจจะพบรักกับใครบางคน เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อน ความรักสำหรับคนโสดนะครับ คนโสดเดือนนี้คุณอาจจะพบรักกับใครบางคนในกลุ่มเพื่อนของคุณ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจไม่มีความรักใดๆมอบให้ในเชิงชู้สาวนะครับ กับเพื่อนของคุณเลย แต่สำหรับเดือนนี้นั้นความเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีขึ้นมานะครับ แต่ว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะ ที่ทำให้คุณสองคนนั้นรักกันขึ้นมาได้ นะครับ แล้วเพื่อนคนนั้นต้องมี สายอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน อาจจะเป็นสายงาน สายการทำงาน และแผนกเดียวกัน อาจทำงานอาชีพเดียวกัน หรือเป็นเพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับ คือต้องมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน จนกระทั่งทำให้คุณสองคนนะรักกันนะ ต้องผ่านอะไรมาด้วยกันนะครับ สำหรับความรักคนมีแฟนนะ คนมีแฟนเดือนนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากๆนะ แฟนคุณจะค่อนข้างตามใจ คุณจะรักแฟนคุณมากๆในเดือนนี้นะครับ มีความสุขร่วมกัน มีอะไรร่วมกันหลายๆอย่างนะครับ ถ้าคุณวางแผนที่จะมีน้องในเดือนนี้นะ ก็มีสิทธิ์ที่จะมีน้องมาได้ภายในเดือนนี้ด้วย นะครับ ก็ คิดอ่านอะไรร่วมกันก็ค่อยๆพูดค่อยจากันนะครับ ทั้งคนโสดนะครับ ก็คือมีความสัมพันธ์ที่มีมาแต่หนหลังทำให้คุณสองคนรักกันนะ แล้วก็ความรักสำหรับคนมีแฟนเดือนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะมีน้องได้นะครับ โอเค จบแล้วก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ราศีมีนนะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ คิดอ่านสิ่งใดขอให้สมความปรารถนากันทุกประการทุกท่านทุกคนนะครับ สาธุครับ ต่อไปราศีอันนี้ราศีมีน ต่อไปก็ราศีเมษ โอเค แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ